สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าบุญเก่าของคุณเนี่ยจะส่งผลต่อคุณอย่างไรนะคะ บุญเก่าของคุณจะส่งผลต่อคุณอย่างไรในภพนี้นะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ วันนี้แม่หมอก็เพิ่งไปตลาดมา ก็ไปเจอส้มเจอกล้วย ขายแบบสวยๆเนาะเราก็เนี่ยแหละค่ะเราก็ซื้อมาถวายอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นวันพระ เวลาไหนก็ได้ที่คุณไปตลาดหรือว่าผ่านไปข้างทางแล้วเจอแบบผลไม้สวยๆอะ ดอกไม้สวยๆเราก็ซื้อมาถวายองค์ท่านได้ทุกเวลาค่ะ ไม่จำเป็นต้องจุดธูปก็ได้นะ เราก็เนี่ย ไหว้แล้วก็ยกมือไหว้บอกองค์ท่านว่าซื้อของมาถวายองค์ท่านแค่นี้ท่านก็รับรู้แล้วเพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะ <coughs> บุญเก่าของคุณจะส่งผลต่อคุณอย่างไรเดี๋ยวดูก่อนนะว่าบุญเก่าคุณมีอะไรบ้าง นอกจากกรรมแล้วเนี่ย <laughs> คุณมีบุญอะไรบ้างไหม มันต้องมีแหละถ้าไม่มีบุญมันจะได้เกิดเป็นคนเหรอถูกปะ ต้องทำบุญ กี่ชาติ กี่ภพจึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์ในหนึ่งชาติภพ วีเดเดท เดทมาเลย หนึ่งถ้วย <coughs> The Chariot ดูปุ๊บรู้ปะเป็นใครเลยเนาะ <laughs> The World นะคะ คุณน่ะ อดีตชาติคุณเป็นพงเผ่านักรบนี่นักรบมาเลยเห็นปะขุนพลทหารขุนศึกบริวารขุนพลทหาร ในที่นี้เนี่ยไม่ได้เจาะจงว่าคุณเป็นพงเผ่าไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นนาคราชไม่ว่าจะเป็นครุฑไม่ว่าจะเป็นองค์เทพไม่ว่าจะเป็นเหล่ากินรีไม่ว่าจะเป็นเหล่าไหนก็ตาม คุณเป็น นักรบคำว่านักรบอาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแม่ทัพเสมอไปนะคะเป็นนักรบในกองทัพกองทัพใดกองทัพหนึ่งหรืออาจจะเป็นบริวารองค์เง็กเซียงฮ่องเต้ที่เป็นนักรบก็ได้นะคะ บุญเก่าคุณมีเยอะแยะเลยค่ะเนี่ยคุณช่วยปราบมารปราบอสูรนะอย่างที่แม่หมอเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆนะว่า ย้อนไปเมื่อ 30,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยสงครามระหว่างซาตานอสุรกายกับเหล่าเทพเนี่ยอสุรกายเนี่ยมันอิทธิฤทธิ์เยอะ มันโดยเฉพาะพวกบริวารเอกอสูรเนี่ยมันแปลงร่างเป็นองค์เทพใหญ่ๆได้ไงแล้วก็จำแรงอ่ะแล้วก็ ไปทำลายทั้งสวรรค์ทั้ง ทั้งทุกๆภพภูมิ จนล่าสัมล่าสายจนแยกกันไปหมดเอาง่ายๆล้มตายกันไปเยอะแล้วช่วงที่ทำสงครามเป็นช่วงที่ ระหว่างพงเผ่านะคะไม่ว่าจะเป็นครุฑจะเป็นนาคจะเป็นเทพต่างก็มาร่วมมือกันประสานงานกันในการที่จะ รบกับอสูรซาตาน นั่นน่ะเป็นที่มาของรักต่างพงเผ่าที่เกิดขึ้น ด้วยการทำสงครามร่วมกันนะคะการเข้าอกเข้าใจกันเมตตากันมันมีเกิดขึ้นไงมันก็เลยเกิดเป็นรักต่างพงเผ่าในยุคนี้ค่อนข้างจะเยอะ แต่โดยหน้าที่ของคุณน่ะ บางคนน่ะอาจจะไม่ได้ออกรบแต่บางคนมีหน้าที่ช่วย หลวงปู่ก็ดีบางคนอาจจะเป็นบริวารของหลวงปู่ต่างๆช่วยเหมือนกับ แผ่บุญแผ่กุศลให้กับเหล่าภูตผีวิญญาณต่างๆนะคะที่เขาทนทุกข์ทรมานคือคนตายเนี่ยมันเยอะสรรพสัตว์ตายก็เยอะ คุณอาจจะเป็นบริวารขององค์เทพเบื้องบนองค์ใดองค์หนึ่ง อาจจะเป็นบริวารพระแม่กวนอิมบริวารพระแม่ลักษมีพระนารายณ์ก็แล้วแต่นะคะก็ช่วยในการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ ได้บุญเยอะนะแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ถ้าคุณอยากจะเน้นแบบว่าบรรลุทางธรรมเพื่อที่จะช่วยภพภูมิที่สองคุณสวดไปเลยค่ะคาถาจักรพรรดิคาถาชินบัญชรวันละ9จบ18จบกี่จบสวดไปได้เลยอันนั้นคุณเน้นที่จะช่วยเหล่าสรรพสัตว์พวกผู้ผีวิญญาณนะคะเพื่อที่จะมุ่งสู่การบรรลุทางธรรมคุณสวดไปได้เลยแต่ถ้าคุณไม่ได้เน้นด้านนั้น คุณก็สวดแผ่เมตตาเยอะๆนะคะ สวดถ้าอยากได้เงินได้ทองก็ มหาเศรษฐีมหาโชคลาภมหาเมตตาอะไรก็จัดไป แต่มันเหมือนกับว่า ในบุญเก่าของคุณน่ะคุณได้ช่วย เหล่าดวงวิญญาณช่วยสัมภเวสีถ้าคุณเป็นฝั่งที่เป็นสายบุญไม่ใช่สายนักรบนะคุณก็ได้ทำหน้าที่นี้เห็นไหมคุณเป็นพวกเมตตาจิตที่คอยให้บุญให้กุศลกับ ภูตผีวิญญาณที่ตายไป หรือว่าเหล่านาคราชเหล่าครุฑทั้งหลายที่เขาจบชีวิตไปด้วยสงครามเนี่ย ก็ต้องมีการได้รับผลบุญจากเบื้องบนเพื่อที่จะไปชุบชีวิตให้เขาใหม่นะคะตรงนั้นคุณก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณน่ะก็เป็นนักรบที่ปราบอสูรปราบซาตานร่วมกับแม่หมอสมัยนั้นแม่หมอปราบซาตานมา 30,000 กว่าปีแล้วนะ จวบจนปัจจุบันเนี่ย ลงมาอยู่เบื้องล่างเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลลงมาข้างล่างนานแล้วถ้าคุณไปฟังคลิปประวัติของแม่หมอใน นารีขี่ม้าขาวสารพัดเรื่องเล่านะแม่หมอจะเล่าประวัติของแม่หมอไปเรื่อยๆเผื่อคนไม่มีเวลาอ่าน เนี่ยค่ะก็ตามกันลงมาทั้งหมดแล้วล่ะค่ะเพื่อที่จะมาปราบอสูร ในภพข้างล่างนี้อสูรซาตานในยุคนี้ก็เลยเยอะคุณไสยมนต์ดำก็เลยแยะนะคะคนบูชาภูตผีปีศาจก็เยอะคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ คอยช่วยปราบ ผีอสูร ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยบุญเก่าคุณก็เยอะนะไม่ใช่ว่าไม่เยอะเห็นไหม มันก็เหมือนกับทหารที่ปกป้อง รักษาบ้านเมือง จากพวกอริราชศัตรู เหมือนกัน เหมือนกันค่ะถามว่าหน้าที่นี้ยิ่งใหญ่ไหม มันยิ่งใหญ่อยู่แล้วแหละ ก็เราป้องกันแต่หน้าที่ของคุณมันไม่ใช่แบบไปฆ่าคนด้วยกันไงหน้าที่ของคุณเนี่ย สงสัยเป็นสแปมโทรมา หน้าที่ของคุณเนี่ยคือปราบอสูรซาตานอยู่แล้วไงดังนั้นถามว่าบุญเยอะไหมบุญเยอะนะคุณ อย่างที่บอกว่าคุณมีอยู่สองสายนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นครุฑคุณจะเป็นนาคคุณจะเป็นบริวารเทพกินรีอะไรก็แล้วแต่แม้แต่เสือสมิง ปู่หลวงปู่ฤาษีต่างๆ หลวงปู่ฤาษีต่างๆเนี่ย บริวารทั้งหมดถ้าคุณได้ไปดูประวัติของแม่หมอ ต่างก็มาช่วยแม่หมอหมด บรรพบุรุษในอดีตการก็ผุดขึ้นมา จากใต้พื้นดินเป็นกองทัพเลยนะคะก็มาช่วยแม่หมอเวลาทำสงครามเนี่ย คุณก็เป็นบริวารขององค์ท่านเหล่านั้นอาจจะเป็นบรรพบุรุษในอดีต ไม่ได้นับรวมว่าต้องเป็นของประเทศไทยนะอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้กรีกก็ได้ สมัยโบราณของต่างชาติทั้งหลายแหละเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเวลาอสูรมันโจมตีมันไม่ได้บอกว่าโจมตีเฉพาะประเทศไทยปะ มันทั่วโลกไงเพราะมันหมายจะครองโลกอยู่แล้วไง คุณอาจจะกระจัดกระจายไปอยู่ตามประเทศต่างๆก็ได้นะไม่จำเป็นต้องอยู่เฉพาะเมืองไทยอาจจะอยู่ต่างประเทศคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติก็แล้วแต่แต่โดยบุญเก่าของคุณน่ะคุณได้ทำหน้าที่สิ่งเหล่านี้มานะ มันเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะคะ ปกป้องสวรรค์ปกป้องพงเผ่าของคุณจากอสูรซาตานแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ ให้บุญกับสรรพสัตว์โอ้บุญเยอะนะ ถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ไง สังเกตนาคราชครุฑทั่วไปอ่ะ ถามว่ามีบุญบารมีถึงขั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ไหม แบบทั่วๆไปนะไม่ใช่ระดับพญานาคีนาคานะไม่ได้ ยากเพราะการปฏิบัติยังมาไม่ถึงแต่ภพภูมิเนี้ยนาคราชครุฑกินรี เยอะแยะเลยมาเกิดเป็นมนุษย์เต็มไปหมด ใช่ไหมใช่เพราะว่า เขาให้อภิสิทธิ์ไงคะว่าคนที่ได้เคยทำบุญ ช่วยรบช่วยปราบอสูรในสมัยอดีตการมาอนุญาต ให้มาเกิดในภพภูมินี้ซึ่งเป็นยุคพิเศษ คุณสามารถที่จะมาล้างกรรมก็ดี สามารถที่จะมา ปรับภพภูมิอยู่ในทางธรรมเพื่อที่จะปรับภพภูมิตัวเองก็ได้หรือบางคนอาจจะหนีมาเที่ยว <laughs> ถ้าหนีมาเที่ยวก็ ถ้าคุณหนีมาเที่ยวนะสังเกตคุณจะเป็นประเภทแบบกลัว เป็นนาคราชกลัวน้ำปะ กลัวงู ไอ้ที่กลัวนี่ไม่ใช่อะไรหนีเข้ามาไงกลัวเขาจับได้แล้วถูกลงโทษแล้วจะถูกส่งกลับคุณไม่ต้องกลัวค่ะยังไงเขาก็รู้ ยังไงเขาก็เห็น มันไล่ชื่อแป๊บเดียวก็รู้แล้วค่ะว่าไปเกิดเป็นใครที่ไหนยังไงเมื่อไหร่บางทีคุณอาจจะเป็นครุฑหนีมาอย่างเงี้ยได้บางทีคุณอาจจะเกิดมาเพื่อที่จะมา พิสูจน์คู่รักก็ได้ มาเพื่อล้างกรรมคู่ก็ได้ ได้หมดนะคะเขาอนุญาตด้วยว่า บุญกุศลที่คุณได้ทำเอาไว้เนี่ยย้อนไป 30,000 กว่าปีนะคุณมันไม่ใช่ แค่ปี2ปี แม่หมอใครจะไปจำได้ก็จำไม่ได้เนี่ยแม่หมอก็เล่าให้ฟังอยู่นี่แหละค่ะมันไม่มีใครมาเล่าให้คุณฟังได้หรอก ก็มีแม่หมอนี่แหละมาเล่าให้คุณฟังนะ อ่ะลุงดวงทักมาสักครู่อัดคลิปแป๊บ ต่อนะ วันนี้มีลูกดวงเข้ามาแล้ว2คนเย่ <laughs> คือหลายๆคนถามแม่หมอว่าดูดวงราคาแค่เนี้ย เมื่อไหร่จะรวยอ่ะไม่รวยค่ะดูมา30กว่าปีแล้วก็ไม่รวยเพราะเขาให้แค่เนี้ยค่ะมาช่วยคน8ไม้เท้า To Love นะ King of Cup Page of Pentacle บุญเก่าที่คุณได้สร้างส่งมาแน่นอนที่สุดในภพภูมินี้คุณจะได้อะไร คู่รักค่ะคู่ twin flame ของคุณ คุณจะได้เจอคู่รักคู่รักคนนี้เนี่ย ต่างกับคุณอย่างสิ้นเชิงนะ ไม่ว่าจะเป็นต่างภพภูมิคำว่าคู่รักเนี่ย อันนี้แม่หมอต้องบอกไว้ก่อนนะ บางคู่เป็นเหมือนแม่หมอนะคืออยู่คนละภพภูมิมนุษย์กับองค์เทพมนุษย์กับเทวดามนุษย์กับนาคราชมนุษย์กับครุฑได้นะคะ ได้นะเขาเรียกว่าความรักต่างพงเผ่านั่นหมายความว่าคุณอาจจะไม่มีคู่เป็นมนุษย์เลย แต่คู่ของคุณน่ะเป็นพงเผ่าเดียวกับคุณที่เขาติดเหนิบคุณอยู่แล้วแล้วคุณสามารถที่จะ คุยพูดคุยหรือสัมผัสแตะต้องตัวเขาได้ นั่นนะคะก็เป็นคู่แท้ของคุณนะถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นคุณก็ปล่อยวางไปเลยนะคะในเรื่องของมนุษย์แต่ถ้าคุณหวังคู่ในมนุษย์เขาก็บอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่รักของคุณ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณอย่างสิ้นเชิงเป็นคนที่เหมือนนักรบมาเกิดน่ะ เข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะเข้มแข็งแข็งแกร่งจิตใจดีมีความเมตตาธรรมมีความอบอ้อมอารีมีความเป็นผู้ใหญ่แม้ว่าเขาจะต่างวัยกับคุณมากๆประสบการณ์ชีวิตเขาเจอเยอะ คุณจะได้เจอเขาแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันและคุณมีเกณฑ์จะได้ พบรักหรือว่าเริ่มต้นรัก ครั้งใหม่ก็ได้หรือถ้าคุณรอคอยคู่ของคุณนะคู่ของคุณจะเดินทางมาหาคุณนะคะมาเพื่อที่จะครองคู่รักของคุณมันเป็นความรักที่ ผ่านบททดสอบมาแล้วนะรักที่แบบเข้าใจกันล้น เข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณรักที่ไม่งองแงงอะ รักที่ผูกพันทางด้านจิตวิญญาณตั้งแต่อดีตชาติมาแล้ว1ถ้วยกับ2ถ้วยนะรักแบบทุกชาติทุกภพนะคะ ในที่สุดคุณจะได้เจอหรือเขาจะเดินทางมาหาคุณและคุณก็จะมีเกณฑ์อาจจะไปท่อง ทั่วโลกกับเขาก็ได้นะเขามาพร้อมกับเงินทองให้คุณด้วยและการดูแลให้คุณ บุญเก่าของคุณจะส่งผลให้คุณได้บุตรน้อยที่น่ารักถ้าคุณปรารถนาบุตรอาจจะต้องมีการผ่าตัดหรือทำกิฟต์นะคะ คืออาจจะไม่ใช่โดยธรรมชาตินะคะอาจจะต้องใช้หลักพิเศษวิธีพิเศษจะไปมู จะไปขอ กับองค์เทพหรือจะไปทำวิทยาศาสตร์ทำกิฟต์ได้ทุกวิธีค่ะแล้วที่สุดคุณจะได้บุตรน้อยที่น่ารักแสนฉลาดเรียนเก่งระดับเกียรตินิยมนะมาให้คุณนะคะ จะได้แบบปุบปับสิ่งที่คุณจะได้ได้แบบปุบปับได้แบบไม่คาดคิดได้แบบไม่คาดฝันนะ เวลาแม่หมออัดคลิปแม่หมอไม่เคยเอาคลิปเก่ามาลงนะคะเพราะว่าแม่หมอไม่เก็บคลิปไว้ค่ะแม่หมอโหลดเสร็จปุ๊บก็ลบทิ้งเลยเนี่ยเมมเต็มเครื่องเต็มแม่หมอจะอัดทุกๆวันค่ะวันต่อวัน อาจจะมีหัวข้อที่ซ้ำบ้างแต่เนื้อหาข้างในอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่า แล้วแต่ว่าองค์ไหนเขามาอ่านนะ ลองฟังรายละเอียดของคลิปให้ดีค่ะ Page of Cups นะคะ10ไม้เท้า7ดาบ9ไม้เท้า <laughs> เขาบอกว่าในภพภูมินี้คุณเป็นคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะเป็นคนที่เจอความเหนื่อยยากมากมายเจอคนรอบทิศที่ เหมือนกับมาเอาคืนคุณนะคะพูดง่ายๆคุณลงมาชาติภพนี้ก็เพื่อที่จะมาล้างกรรมเก่าให้หมดนั่นแหละค่ะแล้วให้บุญที่คุณได้สั่งสมมาเนี่ยมาเข้ามาแทนที่ หลังจากที่บุญเก่าหลังจากที่กรรมเก่ามันหมดและถามว่ากรรมเก่าของคุณจะหมดไหมหมดนะคะใครที่คิดไม่ดีกับคุณใครที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณมันจะจบสิ้นบ่วงกรรมไปนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยแหละ ใครที่ทำร้ายคุณน่ะคุณแค่แผ่เมตตาให้เขานะคะ ผลกรรมมันก็จะไปสะท้อนหาเขาเองโดยปริยายนะ แต่ถ้ามันเป็นกรรมเก่าที่คุณสร้างกับเขามาคุณก็อภัยทานไปเพื่อที่ว่ามันจะได้จบบ่วงกรรมกันเนี่ย King of Wands นะคะ Knight of Pentacles เห็นไหมการเงินการงานอุ้ยจบสิ้นบ่วงกรรมเนี่ย บุญกุศลรอบนี้เห็นไหมคุณจะจบสิ้นทุกระทมขมขื่นจบสิ้นกรรมเก่าจบสิ้น คู่อริศัตรูจบสิ้นคู่กรรมใครที่คู่กรรมเยอะๆเพื่อมาล้างกรรมในเรื่องของคู่กรรมก็จะหมดก็จะไปเจอคู่บุญของคุณใครที่มีอริศัตรูที่ไปฆ่าล้างเขาไว้เยอะคุณก็จะได้ชดใช้เขาจนหมดนะว้าว มันไม่ใช่ง่ายๆนะที่ในหนึ่งภพภูมิแล้วคุณจะ มาล้างกรรมของคุณได้นะคะแต่ภพภูมินี้พิเศษแล้วคุณมีสิทธิ์ตรงนั้นนะคะ ห้าถ้วยความรักของคุณที่คุณไม่เคยสุขสมหวังคุณไม่ต้องไปใส่ใจอะไรที่เคยผิดพลาดไปไม่ต้องไปครุ่นคิด มันขนาดนั้นเดินหน้าต่อในทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะการงานของคุณถ้าคุณเคยตกงานมาตั้งนานตั้งนานนะคุณก็จะได้งาน ไปสมัครงานอะไรไว้เขาจะเตรียมเรียกคุณแหละยังไงก็ได้งานได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะไปสู่งานที่สูงขึ้นงานของคุณอาจจะต้องมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะอาจจะเรียกแบบปุบปับ หรืออาจจะมีคนมาเสนอคุณเข้าไปทำงานเป็นหุ้นส่วนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะมีเกณฑ์ว่างานนั้นจะมีความมั่นคงและอาจจะเป็นงานลักษณะ import export หรือถ้าคุณจะทำกิจการตัวของคุณเองคุณก็จะเป็นเจ้าของกิจการที่มั่นคงนะคะใหญ่โตได้ ถ้าคุณเล่นหุ้นเล่นอะไรแล้วแต่แล้วมันเคยไม่ดีอ่ะเดี๋ยวคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองนะคะเงินทองคุณจะเข้าธนาคาร รัวๆนะคะไม่ว่าคุณจะจับธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ ขออีกสัก4ใบละกันเนาะ เอาสิไปนี้ดีกว่า เนี่ยมูลเก่าที่จะหนุนนำคุณเห็นไหม เพราะว่าคุณสร้าง อะไรนะคุณูปกรณ์เหรอ ให้กับ อย่างใหญ่หลวงเหมือนกันนะให้กับทั้งสวรรค์ทั้งแต่ละภพภูมินะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ร่วมรบอ่ะแต่เป็นเบื้องหลังอ่ะช่วยทำกับข้าว ช่วยจัดเตรียมสถานที่ในการรบช่วยจัดเตรียมสัมภาวุธต่างๆอันนั้นอ่ะก็เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ไม่ใช่ว่าต้องออกรบอย่างเดียวบางคนช่วยพระแม่กวนอิมยกน้ำมนต์ไป จัดที่จัดทางสถานที่ดูแลความสะดวกสบายให้กับพระพุทธองค์องค์ใหญ่ต่างๆอันนั้นก็เป็นบุญกุศลที่คุณได้ทำเช่นเดียวกันเพราะช่วงที่เขาออกรบสนามรบองค์ใหญ่ทุกองค์เขาร่วมออกรบกันหมดนะคะ เขาทำงานหนักนะ ถ้าคุณระลึกชาติได้นะคุณก็จะรู้ว่าเหนื่อยมาก การสู้กับอสูรทุกวันนี้ก็ยังสู้อยู่บางคนก็สู้กับอสูรร่วมกับแม่หมอด้วยก็สู้ๆนะคะเราเอาใจช่วยกันและกันเนาะ นะแฮงแมนคุณมีเกณฑ์จะได้บรรลุทางธรรมนะคะ คุณจะเจอวิบากกรรมหนักหนามาเยอะแยะเลยนั่นเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณอธิษฐานลงมาว่าขอหลุดพ้นจากทางโลกมนุษย์หรือขอเปลี่ยนภพภูมิเนี่ยเห็นไหมคุณจะขอเปลี่ยนภพภูมิในที่สุดแล้วเนี่ย คุณอาจจะมาบอกว่า คุณเห็นศรีสุโธเห็นครุฑดำเห็น ศรีปทุมเนี่ยเขา สละภพภูมิเปลี่ยนภพภูมิไปสู่ความเป็นเทพแล้วอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำบ้านและคุณก็มาเพื่อที่จะสั่งสมบุญ <coughs> ขออภัยค่ะมาเพื่อที่จะสั่งสมบุญแล้วก็เปลี่ยนภพภูมิของคุณนะคะในที่สุดคุณจะเปลี่ยนภพภูมิได้นะคะ คุณอาจจะสละรักสละทุกข์สละกรรมทั้งหมดแล้วก็เข้าสู่ทางธรรมแล้วก็หมดชาติภพนี้คุณไปสู่เทพเทวดาได้นะคะ4ถ้วย10ถ้วยนะคะ เนี่ย The Hermit คุณจะบรรลุทางธรรมอย่างน้อยก็โสดาบันนะคะได้บรรลุแน่นอนแล้วก็ได้เปลี่ยนภพภูมิตามที่จิตคุณปรารถนานะคะ ความรักคุณจะสุขสมหวังใครที่ อยากจะได้ครอบครัวที่สุขสมหวัง คุณมีเกณฑ์จะได้ครอบครัวที่สุขสมหวังตามที่คุณปรารถนานะคะอยู่ด้วยกันครองรักกันจนแก่เฒ่าใครที่มุ่งหวังจะบรรลุทางธรรมคุณก็จะได้บรรลุตามจิตปรารถนาพูดไม่ค่อยจะชัด <laughs> ลิ้นเริ่มแข็งแหละ ใครที่ปรารถนาจะเปลี่ยนภพภูมิ คุณต้องสละคู่สละสมบัติสละเงินสละทองสละกิเลสทุกอย่างในชาติภพนี้นะคะ แล้วคุณจะได้เปลี่ยนภพภูมิ การที่คุณจะเปลี่ยนภพภูมิได้คุณต้องสละทุกอย่างให้อยู่ในความว่างเปล่านะคะ ความไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วคุณก็จะได้เปลี่ยนภพภูมิของคุณตามที่คุณปรารถนาเลยนะ โอเคนะ ก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่ค่ะ นี่คือบุญเก่าที่ส่งผลต่อคุณในชาติภพนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ